ที่วางขากระถางต้นไม้นะครับ ชิ้นนี้จัดทำโดยเด็กชายทยาธรเปียชาชั้นม สองทับสิบห้า เลขที่หก วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ ข้อหนึ่ง เพื่อยกกระถางต้นไม้จากสุนัข เผื่อสุนัขมาเล่นและทำมันแตก ข้อสอง ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ข้อสาม นำสิ่งของมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ข้อสี่ เพื่อความสวยงามของบ้าน วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราควรเตรียมเศษไม้เหลือใช้ มาก่อน เศษไม้ที่หนาไม่เกินหนึ่งนิ้ว หมายเลขหนึ่งนะครับ เราควรใช้ตะเกียบไม้หรือไม้จิ้มฟันก็ได้ หมายเลขสอง สว่านและดอกสว่านเจาะไม้ หมายเลขสาม กาวติดไม้ หมายเลขสี่ สิ่วปากแบน หมายเลขห้า ค้อน หมายเลขหก ดินสอสองบี หมายเลขเจ็ด ไม้บรรทัด หมายเลขแปด ฉาก หมายเลขเก้า เลื่อย หมายเลขสิบ กระดาษทราย หมายเลขสิบเอ็ด เอฟ แคม นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตัดเศษไม้ให้เป็นแท่งสี่เหลี่ยมจำนวนหกแท่ง ขั้นตอนที่สอง กำหนดความยาวของฐานรองก้นกระถางก่อน โดยทำการวัดขนาด ให้ยาวกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนที่สาม ใช้เลื่อยตามแนวขีดรอยที่กำหนดเอาไว้ โดยเลื่อยให้ได้ตั้งฉากจำนวนสองแท่ง ขั้นตอนที่สี่ เมื่อเลื่อยออกเป็นไม้ขนาดเท่าๆกันแล้ว ลงมือวัดให้ได้กึ่งกลางแท่ง และวัดความกว้างเท่ากับความกว้างของไม้อีกแท่ง และวัดความลึกเป็นครึ่งหนึ่งของความหนาของแท่งไม้ ขั้นตอนที่ห้า เลื่อยตามเส้นที่ขีดกำหนดไว้ให้เป็นแนว จากนั้นใช้สิ่วปากแบนค่อยๆเฉือนเนื้อไม้ออก ให้เป็นช่อง จากนั้นใช้ถากเก็บงานให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่หก ประกบไม้ทั้งสองแท่งเข้าด้วยกันให้เป็นรูปกากบาท เรายึดด้วยกาว หยอดกาวไม่ต้องเยอะ เอาพอดี ส่วนใครที่ทำกาวเยิ้มออกมา สามารถใช้ผ้าเช็ดหมาดๆออกได้ ไม่แนะนำให้ทิ้งคราบกาวไว้เฉยๆ เพราะจะทำให้ผลงานดูสกปรก ขั้นตอนที่เจ็ด เจาะรูบริเวณที่มาร์กไว้ด้วยสว่าน ใช้เทปพันตัวดอกสว่านเพื่อกำหนดระยะความลึก ขั้นตอนที่แปด หยอดกาวสำหรับใช้ในงานไม้ ลงในช่องที่เพิ่งเจาะด้วยสว่านเมื่อสักครู่นี้ ฝังเดือยที่ทำจากตะเกียบไม้ หากความยาวของเดือยไม้สูงเกินกว่าความลึก แนะนำให้รอจนกาวแห้งแล้วจึงใช้เลื่อยความยาวที่ออกมา ขั้นตอนที่เก้า เมื่อทำตัวฐานเสร็จแล้ว มาทำด้านในกันบ้าง เริ่มจากการตัดไม้ให้เท่ากันจำนวนสี่แท่ง ความยาวอ้างอิงได้จากความสูงของกระถางที่ใช้ แต่ระยะความสูงที่แนะนำเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงของกระถางต้นไม้ จากนั้นวัดระยะบากของแท่งไม้ให้มีความกว้างเท่ากับความหนาของกากบาท จากนั้นบากไม่ให้มีความลึก ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร แล้วใช้สิ่วบากรอยที่กำหนดเอาไว้เป็นช่องทำทั้งสี่แท่ง ขั้นตอนที่สิบ นำเอาขาไม้ที่ได้มาประกบกัน เจาะรูในบริเวณชิ้นที่ไม้กากบาทบรรจบกันแล้วฝังเดือยตะเกียบไม้ยึดด้วยกาวสำหรับงานไม้ทั้งสี่จุด จากนั้นใช้ เอฟ แคม ช่วยยึดสี่ขาอยู่เป็นที่ ทักษะงานช่างที่ใช้นะครับ
เราใช้ทักษะช่างไม้นะครับ เช่นในการเลือกสิ่งของต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ